กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็ ตอนนี้ก็หาเกมใหม่มาให้แล้วนะครับผม ก็ไปเจอพอดีครับ ชื่อเกมใหม่ว่านะ Demon Eye Fantasyland ก็เป็นนารูโตะนะครับผม แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อไปเนาะ แล้วเป็นเวอร์ชั่นที่ มีคนทำหลายหลายเวอร์ชันแล้วนะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ ใหม่ล่าสุดนะครับผมเนาะ ค่อนข้างจะดีแล้วก็ ตอนแรกผมจะ เอา ID เกตมาแจกซะด้วยแบบได้ตัวดีด้วยอ่ะแบบ ดัน มันดูลำบากอะครับผมนะ ก็เลยไม่ได้เอามาแจกนะฮะคือ มันไม่มีแบบ เอ้ยแบบกดดูแบบด้านซ้ายมือแล้วก็เห็น ID เกตอะไรเงี้ย <laughs> คือเข้าฉากเกมมาปุ๊บ ตอน title แรกมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะให้ดูแค่ไม่กี่วิอ่ะผมก็จำรหัสไม่ได้ ผมเล่นในมือถือเนาะ ก็เล่นในมือถือสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็มาเล่นในโปรแกรมจำลองอีกสักระยะหนึ่งก็ รู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม แล้วก็ตัวแจกต้องวัดดวงนะ เวลามันแบบเล่นไปสักระยะหนึ่งอ่ะ มันจะให้เปิด จะแจกม้วนคัมภีร์อ่ะกาชาฟรีหนึ่งม้วนนะฮะ คือตรงนั้นน่ะรีได้จังหวะนั้นก็รีได้เหมือนกัน แต่ผมได้ตัวนี้มาก็ค่อนข้างจะดี แต่ว่า ไอตัวที่ผมจะแจกตอนแรกอ่ะเกาะแตกหมู่นะฮะ damage ค่อนข้างรุนแรง อันนี้ ได้ตัวนี้มา ที่มีลูกน้องเห็นไหม มีลูกน้องอยู่ด้านหลังสองตัวนะ ไม่แน่ ID นี้ มันแจกไม่ได้อะมันเป็น ID เกตแล้วมันแบบ ผมก็งงเหมือนกันทำไมแบบ คือเข้าฉาก title มาปุ๊บเห็นแวบเดียวปุ๊บมันก็จะเข้าแบบให้เราเล่นเลยอ่ะ login เลยอ่ะอย่างเงี้ยผมเนาะ ผมก็ไม่มีเมลด้วยนะจะ login ให้อะไรเงี้ยเพราะว่าเมลก็ไม่ได้ขายเก็บไว้ตลอดนะฮะ อย่างงี้ก็เป็นเกมใหม่แล้วกันนะฮะเป็นเกมใหม่ที่น่าเล่นมากนะฮะนารูโตะนะฮะ ก็เกจ mana ก็จะใช้ ulti นะฮะหรือเราไม่อยากจะใช้ auto แล้วก็เล่นเองก็ได้นะผมเนาะ แต่ว่ามันแจกเยอะกว่าทุกเวอร์ชันนะ สำหรับนารูโตะแนวตั้งนะครับผมเวอร์ชันอื่นรู้สึกจะแจกแบบเพชรน้อยอ่ะที่เปิดกาชา อันนี้มันแจกจนแบบ เอ้ยมันแจก300ก็มีนะ แจกอันเนี้ยทีละ300 300ทำภารกิจตามที่มันบอกไปนะผมเนาะ ก็ gameplay จะเป็นแบบประมาณนี้เลยครับ เราใช้ skill นะฮะแล้วก็ใช้ ulti นะฮะเวลาเกจ mana เต็มอันนี้ผมก็มาไต่หอคอยนะฮะ อันนี้มีโหมดหอคอยนะฮะ ที่ผมเล่นเพราะอยากจะเปิดระบบให้ดูว่ามีระบบหอคอย มีระบบแบบ อีกแบบหนึ่งด้วยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะหลายๆเกมจะมีเนาะ อันนี้ผมก็ใช้ทีมนี่แหละไปก่อนนะฮะ คือตัวแจกที่มันโจมตีหมู่ ที่มาพร้อมกับนารูโตะดีมากตัวเนี้ย ใช้ไปก่อนนะผม เป็นตัวที่โจมตีหมู่แบบ ได้ดีมากนะฮะ แล้วไอ้ตัวป้าตัวเนี้ยที่ผมเอาไว้แถวหน้าเห็นไหม ที่เป็นธาตุเขียวอะนะฮะ แรงนะตัวเนี้ยนะผมลองเล่นแล้วแรงนะฮะ ใช้ได้นะผม อยากแจกไอดีแต่แม่งแจกไม่ได้ครับ ตามจริงกดตรงซ้ายมือใช่ไหมล่ะซ้ายมือมันจะมีพวก เปลี่ยนรหัสผ่านอะไรเงี้ยเห็นไอดีอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มีครับผม อันนี้ผมก็เล่นไอดีแบบว่าเกตแบบล็อกเร็วอะเนาะ ไม่ได้ผูก Gmail เนาะ ก็ใครเล่นผมว่าไม่ยากนะการเปิดกาชาผมว่าไม่ยากผมเล่นมาสอง เล่นในโทรศัพท์แล้วก็มาเล่นในโปรแกรมลองผมว่ามันไม่ยากนะฮะ ได้ตัวละครดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาให้ดูด้วยเลยจ้ะ <laughs> ว่าเกลือไหมจ๊ะ น่าจะเกลือแน่นอนเนี่ย อันนี้ก็เล่นให้ดูว่าอันนี้มีระบบหอคอยนะอันนี้ก็ มีระบบหอคอยนะครับผมมีระบบอันนี้นะฮะในที่ผมจะ เล่นดูอีกนะ นี่ฮะระบบอันนี้ก็ต้องมีนะครับผม ก็หาของไปนะฮะโจมตีไปนะฮะ gameplay ประมาณนี้เลยนะฮะไม่มีอะไรนั่นแต่ โหมดนี้มันจะมีให้แบบ ตัวละครให้ยืมนะฮะแล้วก็ยืมมานะผม ก็ถือว่าโอเคนะภาพสวยแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะเอาอันไหนนะฮะจะแบบ buff อันไหนดีนะก็มีเนาะอันนี้ แล้วแต่เรานะ เอานี้ไปก็ ใส่ตรงนี้ก็เล่นตรงนี้ต่อนะฮะ เนี่ยผมอัพแค่นี้เองอันนี้ผมก็ไม่ได้อัพอันนี้เป็นตัวที่ยืมมาเนาะ damage ศัตรูก็เลเวล12ผมก็เล่นถึงด่าน2ด่าน3นั่นมั้งเนี่ย ผมก็เปิดกาชามันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าตัวที่ผมได้มันก็ถือว่าดีนะ ไอ้แก่ <laughs> โคตรเท่นะฮะเก่งด้วยครับแม่งเกาะแตกหมู่นะครับผมแล้วก็โจมตีแรงด้วยนะฮะ อันนี้ใครก็เล่นก็เอามาเล่นต่อได้เนาะ ก็พยายามเล่น เรื่อยๆกันอันนี้ผมพาไปดูโหมด story นะครับผมอันนี้ story นะฮะ ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆยิ่งเปิดระบบเรื่อยๆของก็ยิ่งมาเยอะๆเนาะ อันนี้เป็นระบบนินจาของเรานะอันนี้ผมไม่ได้เปิดกาชาก็มีตัวเนี้ยตัวหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวนี้ rank ไหนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น SS นะฮะ tier บนหน่อย นี่ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนตาแก่ที่ผมบอกว่าดีที่ผมจะแจกตอนแรก <laughs> แต่มันแจกไม่ได้นะก็อยู่ประมาณนี้ตาแก่ตัวนี้นะฮะเก่งมากตัวนี้นี่ up skill แล้วเกราะแตกนะนี่ มี shield นะฮะนี่ฮะแปล skill ได้ง่ายอยู่นะ แล้วก็ ตัวละครก็มีทั้งหมดเนี่ยเพียบเลยนะฮะผมเนี่ยเต็มเลยนะครับผม แต่ผมยังไม่เคยได้แล้วก็มีตัว A นะครับผม แล้วก็มีตัว D นะฮะ ก็ rank S ก็ประมาณนี้แหละมั้งผมว่า ดูเอานะ ประมาณนี้ตัวละครหลายตัวละครนะฮะมีการเติมครั้งแรกด้วยนะ แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งคือถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะฮะระบบ port forward นะฮะ นี่มันจะให้เศษตัวละครมานะฮะ เล่นถึงด่านไหนนี่2-16ไหมถึงปุ๊บเอาเศษไปอีกครับอยู่ในกระเป๋าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเล่น story ฮะ ยิ่งดี adventure มีระบบเยอะมากยังไม่เปิดเห็นไหม มี7-11นะฮะมี arena มี story mission มีโอ้อันนี้เปิดแค่2ระบบเองนะฮะ กล่องของขวัญมีนะฮะนี่เขาแถมอะไรมาให้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะ อ๋อได้มี300นี่เศษตัวละครเรามีแล้วก็เปิดได้อันนี้นารูโตะก็ ผมไม่แน่ใจว่าเกมเนี่ยเศษตัวละครเนี่ย มันเอาไปอัพอะไรได้นะฮะเนี่ย มันน่าจะอัพอะไรสักอย่างได้เลยแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพเลย ใช้ตัวนี้ให้ดูด้วยนะฮะ ก็ระบบนินจาก็นี่แหละอัพตัวละครกดตรงนี้นินจาก็อัพตัวละครเรานะฮะอย่างนารูโตะเนี่ย ระบบมันยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอัพตัวละครได้เลยมันยังไม่สอนเนาะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นอัพตัวละครมันแหละนะฮะอนาคตนะ ประมาณนั้นเนาะ skill ก็ดูได้ตรงนี้นะผมเนาะ ยิ่งอัพเกรดก็จะมี skill เดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ดู ตัวนี้คุณป้านะฮะ แรงแรงตัวนี้แรง นี่ฮะได้มาก็อัพนะฮะ มันจะใช้หินด้วยนะหินในการอัพด้วยนะผม ไม่รู้มันเขียนว่าตัวม่วงนะม่วงบีด้วยนะ เขียนว่าม่วงบีแต่ตัวมันก็ดีอยู่นะ เอาสัก หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีตัวนี้เดี๋ยวเล่นตัวนี้ให้ดูนะตัวนี้ อัพไปก่อนอัพไปก่อน ก็เล่น story ตอนนี้อันนี้ระบบนี้เปิดนะฮะ main city อันไหนวะ ไม่เป็นไรเราเข้านี้ก็ได้ นี่ครับผมก็เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ออกไปนะแล้วก็เอาตัวนี้ลองเข้าให้ดูนะฮะ นี่ฮะก็เอานี้มายืนนี่ก็ได้ นะประมาณนี้ครับ gameplay ไม่ยากนะเรื่อยๆก็ เดี๋ยวก็ชินนะผม แต่ตัวผมอะตีเดี่ยวแรงมากอยู่ครับผม อยากแจกไอ้ดี <laughs> นี่ก็สู้ๆไปก็ไม่มีอะไรครับเกมก็เป็นเกมของ คนชอบแนวนารูโตะเนาะใครชอบก็ มาเล่นได้ครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะเฮ้ยตะกี้ skill น้ำแข็งของใครวะไอตัวนี้เหรออย่างเท่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดกระชายดูตอนนี้ผมเก็บไปได้ 2,000 แล้วนะฮะ ผมเปิดทีละใบนะกระชาทีละ300เพชร300เพชรอ่ะแม่งได้เฉยตัวดีๆครับผมมีโอกาสได้นะฮะ ตะกี้เดี๋ยวดูท่าไม่ตายของตัวนี้ก่อนค่อนข้างจะดีอยู่ นารุโตะก็เป้าเดี่ยวเนาะ ไอตัวนี้ก็ buff นะฮะนี่สร้างน้ำแข็งเป้าเดี่ยวแต่ตัวเนี้ยผมใช้ประจำเพราะว่ามันโจมตีหมู่ นี่ เอ้ย นี่ตัวป้านี่ก็นี่ตัวนี้ครับผม damage แรงครับผม โบ๊ะเกือบ 3,000 นะ ก็เปิดระบบเรื่อยๆครับเกมนี้ก็ไม่ยากเปิดระบบ story เยอะๆนะฮะก็จะมีฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้มาให้เยอะมากนะฮะอันนี้ด้วย mission ก็ เนี่ยมันจะมีเพชร ให้เก็บในกล่องด้วยนะ มันจะมีโหมด ไดอารี่นะฮะ อันเนี้ย main story เนี่ยคือได้เยอะเห็นไหมเนี่ย300เพชรปกติเกมแนวเนี้ยที่ทำออกมาเยอะๆไม่ค่อยแจกนะจะแจกทีละ10 20อันนี้แจกทีละ300ก็มีเห็นไหมเนี่ย แจกค่อนข้างเยอะนะเกมนี้ค่อนข้างจะโอเคอยู่เห็นไหมฮะ500เพชรนะฮะก็มีเนี่ยเปิดกระชาได้เลยนะฮะนี่เห็นไหมสะสมได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็เปิดกระชาตรงไหนก็จัดได้เลยครับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะเห็นไหม ที่มันเขียนว่า ROCRUIT เนี่ยผมเนาะ อันนี้ก็ เคลมได้ครับเหมือนกันนะฮะอันนี้เคลมได้นะฮะมีอะไรก็รับให้หมดนะเกมเนี้ย เคลมออลเลยจะ <laughs> ทีเดียวเลยครับผมนี่ รับไปนะฮะ อันนี้ก็พอร์ตเรื่องที่ผมบอกไปนะฮะตัวทรงตัวซ้ำรับได้อีกนะฮะ เรามาเปิดกระชาส่งท้ายคลิปด้วยกันเกมก็ประมาณนี้เลยครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผม ก็ใครชอบก็ ไปสรรหามาให้ครับเจอพอดีครับมาใหม่พอดีฮะเกมนี้นะฮะก็ ค่อยเล่นกันแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมเปิดกระชาแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะกระชาก็ตู้นี่เลยครับทีเดียว10ปังทีเดียวให้นะฮะ ก็เปิดทีละใบก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นตัวดี เกรดดี ไม่น่าจะเก่งนะธาตุแสง นารุโตะตัวซ้ำนะครับผม อันนี้ก็ไม่น่าจะเก่ง <laughs> โอ้นี่ยิงแล้วใหญ่เลย ผมลองเล่นเองไม่มีแต่ตัวดีๆพอ ทำคลิปปุ๊บตัวดีๆไม่ออกเลยเนี่ย สาเปิดทีละ10ใบโอ้โหแย่ ขอบม่วงกับนารุโตะตัวไฟนี้ไม่แน่ใจว่ะ ตัวที่ผมใช้หรือเปล่าแต่ตัวขอบม่วงจะดีขอบฟ้านะฮะ จะมีขาวฟ้าแล้วก็ม่วงนะฮะ โอ้ตายแล้ว <laughs> อ่ะ เปิดสักใบนะฮะ เผื่อจะดวงดีนะฮะผมว่าเปิดทีละใบแม่งดีกว่านะที่ผมลองทำมัน2 ID แล้วอะ โอ้แย่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวที่ผมได้นารูโตะตัวนี้ เป็นตัวม่วงนะฮะ แต่ไม่หน้าตาเหมือนกันเดะเลยวะเนี่ย ตัวม่วงตัวเนี้ย ตัวเดียวกันเลยนะเนี่ยผมว่าเนี่ย ใช่เลยนะผม <laughs> กากเลยครับดีได้แค่ป้าตัวนี้มาเนี่ยแค่นั้นเองนะผมก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันแม่งเกลือชิบหายครับไม่เหมือน2 ID แรกอย่างดีนะฮะ ใครชอบแนวนี้ก็มาจัดได้ครับผมเนี่ยมีนู่นนี่นั่นให้เยอะเลยนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆก็จะมีตัวละครเยอะเนาะ ผ่านด่านเรื่อยๆครับจะมีโหมดหลายโหมดนะฮะก็เลือกเล่นเอามี Adventure Main City หลัก หลายๆก็ แนะนำเกมใหม่เพียงเท่านี้แหละเพราะว่า หาได้แค่นี้แหละ <laughs> ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสาวกนารูโตะไม่ควรพลาดยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะยังไงก็เดี๋ยวลิงก์โหลดอยู่ข้างใต้ ใต้คลิปเนาะ เหมือนเดิมนะฮะโหลดใน store ไทยได้เลยนะฮะเกมเปิดจริงแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม